สวัสดีครับ ตลาดหุ้นสหรัฐนี่ร้อนแรงจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะ Nasdaq 100 ทำ all time high ใหม่ไปแล้ว อะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ ดูเหมือนว่าจะมีสองปัจจัยใหญ่ ๆ เข้ามาพร้อม ๆ กันพอดีเลย
ค่ะ
หนึ่งก็คือสัญญาณใหม่จากเฟดแล้วก็อีกเรื่องคือสถานการณ์ตะวันออกกลางที่คลี่คลายลงเร็วมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องพวกนี้กันครับ ทั้งผลกระทบ แล้วก็ความเสี่ยงที่อาจจะซ่อนอยู่
ค่ะ เป็นช่วงที่น่าสนใจมากนะคะ เหมือนมีทั้งข่าวดีเข้ามาช่วยหนุน แต่ก็มีสัญญาณอีกด้านจากเศรษฐกิจจริงให้เราต้องจับตาดูเหมือนกันค่ะ
ครับผม เริ่มกันที่เรื่องเฟดก่อนเลยนะครับ คุณเจอโรม พาวเวลเขาส่งสัญญาณต่อคณะกรรมาธิการ บอกว่าอาจจะลดดอกเบี้ยไม่ช้าก็เร็ว ถ้าคุมเงินเฟ้อได้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้แน่นอนตลาดชอบมาก สร้างความหวังเรื่องต้นทุนการเงิน เรื่องสภาพคล่อง
ใช่ค่ะ แต่ว่าพาวเวลเขาก็ยังย้ำนะคะว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อน เพราะเศรษฐกิจเองก็ยังถือว่าไปได้ดีอยู่ จุดที่น่าสนใจคือตลาดเหมือนจะคิดไปไกลกว่านั้นอีกนะคะ อย่างที่แอนดรูว์เบรนเนอร์ชี้ไว้คือตลาดเชื่อลึกๆว่าเฟดอาจจะต้องลดเร็วกว่าที่พูดออกมาก็ได้ ถึงขั้นมองไปถึงลด 2 ครั้งปีหน้าเลย เริ่มกันยานี้ด้วยซ้ำนะคะ
โห มองไปไกลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วในเฟดเองจริงๆ ก็เสียงแตกกันอยู่ มีทั้งกลุ่มที่อาจจะโอเคกับการลดเร็วขึ้นหน่อยอย่างวอลเลอร์หรือโบแมน กับอีกกลุ่มที่แบบว่าอยากรอดูผลกระทบเรื่องนโยบายภาษีต่อเงินเฟ้อก่อนดีกว่าค่ะ
น่าสนใจครับ ที่ตลาดดูจะวิ่งนำหน้าเฟดไปพอสมควรเลย เอาละครับ นอกจากเรื่องนโยบายการเงินในสหรัฐแล้วเนี่ย อีกปัจจัยสำคัญที่เข้ามาพร้อม ๆ กันเลย คือเรื่องตะวันออกกลางที่เหมือนมีสันติภาพฉับพลันเกิดขึ้นมา
ใช่ค่ะ หลังจากตึงเครียดกันมาเกือบ 12 วัน เกือบจะเป็นสงครามใหญ่ในภูมิภาคแล้วนะคะ ก็มีข้อตกลงหยุดยิงออกมา ซึ่งก็มีรายงานว่าทรัมป์เข้ามาเป็นคนกลางคุยด้วยตัวเองเลย ทั้งกับเนทันยาฮู แล้วก็ส่งทีมไปคุยกับอิหร่าน
จริงเหรอครับ ทรัมป์นี่นะ
ค่ะ ถึงขั้นมีข่าวว่าทรัมป์ทวีตข้อความแรงๆ กดดันอิสราเอลเลยว่าหยุดทิ้งระเบิดเดี๋ยวนี้ ประมาณนั้นเลยค่ะ
โห อันนี้ก็เหนือความคาดหมายเหมือนกันนะครับ แล้วเบื้องหลังความขัดแย้งจริง ๆ มันคือเรื่องอะไรนะครับ
หลักๆ เลยคือเรื่องโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านค่ะ ที่ทางสหรัฐกับอิสราเอลเขากังวล ก็เลยมีการโจมตีทางอากาศไป 3 แห่ง ทางทรัมป์เขาออกมาบอกว่าแบบทำลายล้างจนสิ้นซากไปแล้ว
ครับ
แต่ข้อมูลข่าวกรองจริง ๆ อาจจะบอกว่าแค่ทำให้โครงการล่าช้าไปไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง ทางผู้อำนวยการ IAEA คุณราฟาเอล กรอสซี่ก็บอกนะคะว่าโครงการถอยหลังไปอย่างมีนัยสำคัญ แต่เรื่องด่วนตอนนี้คือต้องรีบส่งผู้ตรวจสอบกลับเข้าไปประเมินความเสียหาย แล้วก็ติดตามยูเรเนียมที่อาจจะหายไปด้วยค่ะ
มีเรื่องความเสียหายกับยูเรเนียมด้วย
ค่ะ แล้วก็น่าเสียใจคือมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะในเหตุการณ์นี้ที่อิหร่าน 606 คน แล้วก็อิสราเอล 28 คนค่ะ
ครับ
พอสถานการณ์มันคลี่คลายลง ตลาดก็ตอบรับทันทีเลย อย่างที่คุณฮาริส เคอร์ชิตบอกว่าตลาดได้หายใจหายคอเลยทีเดียว
ค่ะ
ราคาน้ำมันดิบ WTI นี่ดิ่งลงไปเกือบ 15%เลยนะครับ ลงมาแถวๆ 64 ดอลลาร์
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ส่วน Brent ก็ลงไปประมาณ 12%ต่ำกว่า 68 ดอลลาร์ แล้วเหมือนทรัมป์ก็ไฟเขียวให้จีนกลับมาซื้อน้ำมันอิหร่านได้อีก อันนี้ก็ยิ่งกดดันราคาลงไปอีก
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ คือมันก็มีความเปราะบางซ่อนอยู่ ผู้บัญชาการทหารของอิสราเอลเองก็ยังออกมาเตือนเลยว่า การต่อสู้กับอิหร่านยังไม่จบสิ้น สันติภาพรอบนี้ก็อาจจะไม่ได้ยั่งยืนขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
อ้าว งั้นความเปราะบางตรงนี้ตลาดมองข้ามไปหรือเปล่าครับ เพราะในขณะที่หุ้นดูดีด้ากันเนี่ย สัญญาณจากฝั่งเศรษฐกิจจริง ๆ มันกลับดูน่ากังวลเหมือนกันนะครับ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของ Conference Board เดือนมิถุนายนนี่เหลือแค่ 93 เอง ต่ำกว่าที่คาดไว้เยอะเลย
ต่ำกว่าคาดมากเลยค่ะ
คนส่วนใหญ่กังวลเรื่องผลกระทบจากนโยบายภาษีกันเป็นหลัก คุณเฮเธอร์ลองคับถึงกับเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจแห่งความระมัดระวังอย่างล้นเหลือเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความรู้สึกที่ต่างจากตลาดหุ้นพอสมควรเลยนะคะ แล้วนักวิเคราะห์หลายคนก็เริ่มออกมาเตือนเหมือนกัน อย่างแมตต์มาลีก็มองว่าหุ้นตอนนี้แพงมากแล้วนะ สวนทางกับเศรษฐกิจแล้วก็กำไรบริษัทที่ดูจะชะลอตัวลง
ครับ มุมมองของคุณบิลกรอสก็น่าสนใจนะครับ คือเขามองว่าตลาดหุ้นอาจจะเป็นตลาดกระทิงน้อยๆ ได้เพราะ AI แต่ตลาดพันธบัตรเนี่ยอาจจะเป็นตลาดหมีน้อยๆ เพราะปัญหาขาดดุลเรื่องเงินเฟ้อ มันสะท้อนว่าภาพรวมเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ได้สมดุลขนาดนั้น
อืภาพมันดูขัดแย้งกันอยู่ ค่ะ แต่ก็มีมุมมองต่างจาก Barclays นะคะ ที่บอกว่าปัญหาภูมิรัฐศาสตร์แบบนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นโอกาสให้เข้าซื้อมากกว่า
ครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงอื่นๆ รออยู่ด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องสงครามการค้าสหรัฐกับ EU มีเส้นตาย 9 กรกฎาคมนี้แล้ว ภาษีอาจจะพุ่งไปถึง 50%
โห 50%เลยเหรอคะ
ครับ แล้ว EU ก็เตรียมรายการสินค้าตอบโต้ไว้แล้วด้วย มูลค่า 9.5 หมื่นล้านยูโร พุ่งเป้าไปที่รัฐที่สำคัญทางการเมือง อย่างเช่นถั่วเหลืองจากลุยเซียนา ซึ่งก็น่าจะสร้างแรงกดดันทางการเมืองในสหรัฐได้เหมือนกัน
ค่ะ นอกจากเรื่องมหภาคแล้ว สัญญาณอ่อนแอจากบริษัทต่างๆ ก็เริ่มมีให้เห็นบ้างแล้วนะคะ อย่าง FedEx ก็คาดการกำไรต่ำกว่าที่คาดไว้
อ่าฮะ อันนี้อาจจะสะท้อนเรื่องการค้าการขนส่งที่ชะลอตัวลง
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Microsoft ปลดพนักงานฝั่ง Xbox Boeing ก็ยังเจอปัญหาเรื่องความปลอดภัยอยู่เรื่อยๆ แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ อย่าง McDonald's ที่ยุติความร่วมมือกับ Krispy Kreme ไป คือพอรวมๆกันหลาย ๆ เรื่องมันก็สะท้อนว่าภาพรวมจริง ๆ อาจจะไม่ได้สดใสเหมือนราคาหุ้นเท่าไหร่อะค่ะ
ครับ สรุปแล้วมองภาพตอนนี้มันเหมือนมี 2 ด้านจริง ๆ นะครับ ด้านหนึ่งคือความคึกคักในตลาดหุ้นที่ได้แรงหนุนจากความหวังเรื่องดอกเบี้ย แล้วก็สถานการณ์โลกที่ดูเหมือนจะดีขึ้น
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งก็คือเศรษฐกิจจริงที่ยังดูเปราะบางอยู่ ความกังวลของผู้บริโภค และก็ความเสี่ยงต่างๆ ที่ยังรออยู่ข้างหน้า
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลย ก็คือตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานที่จะออกมา แล้วก็ความคืบหน้าเรื่องการเจรจาการค้าสหรัฐ EU ก่อนจะถึงเส้นตาย 9 กรกฎานะคะ และแน่นอนความยั่งยืนของข้อตกลงหยุดยิงในตะวันออกกลางว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อไปนะครับว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากความระมัดระวังอย่างล้นเหลือของผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยมันเกิดไปขัดแย้งโดยตรงกับความเชื่อมั่น ที่ขับเคลื่อนด้วยกระแส AI ที่กำลังผลักดันหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่เป็นหัวหอกของตลาดอยู่ในตอนนี้ อันนี้เป็นคำถามสำคัญที่เราคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปนะครับ